สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Fatlipz Draw Time นะครับ Fatlipz Draw Time Naruto วันนี้เสนอตอน Sasuke งงไหม <laughs> โอเคครับ ก็ในตอนนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นการทำคลิปที่ โหดที่สุดเท่าที่เคยทำมาครับ เพราะว่า ผมทำเนี่ยดูหัวผมหลุดเข้าไปในเฟรมเยอะมากเลยเห็นในหัวแดงนี่ไหมอ่ะ <laughs> เป็นขนเลยสักอย่างนะครับ สีแดงๆเนี่ยคืออย่างนี้ คือผมอัดคลิปวันนั้นนะครับ ที่ถ่ายรูปให้ดูนะครับ ก็โอ้โห มันต้องนั่งพื้นครับ นั่งพื้นบวกกางเกงยีนนะครับ การวาดแบบนั่งพื้นบวกกางเกงยีนแล้วห้ามเอาหน้าเข้าใกล้ๆกระดาษอีกนะครับ หลายๆคนที่วาดรูปอาจจะเข้าใจดีนะเพราะว่าการที่ เราไม่สามารถเอาหน้าเข้าไปใกล้ๆกระดาษได้เนี่ย มันอึดอัดมากนะ เพราะว่า ส่วนมากเวลาวาดรูปเราจะต้องเอาหน้าเราซูมเข้าไปครับ เรามีหลักการซูมอยู่นะครับ ซูมเข้าไปเพื่อเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับ แต่ว่า ถ้าทำ Fatlipz Draw Time เนี่ยมันทำไม่ได้นะครับทำให้ประสิทธิภาพในการวาดรูปเนี่ยลดลงประมาณ 40% นะครับ นะมันก็จะวาดไม่ค่อยสวยเท่ากับ แบบปกตินะครับเพราะ Fatlipz Draw Time มันไม่สามารถซูมไปเก็บรายละเอียดได้เลย <laughs> โอเคครับก็เป็นการอ้างไปนะครับ อ้างเป็นการอ้างของ Fatlipz นะครับ ก็อย่าไปสนใจอะไรเลยนะครับอ่ะ ซาสึเกะครับ การออกแบบตัวละครของซาสึเกะเนี่ยผมว่ามัน ค่อนข้างจะคล้ายๆจินคาซามะในเทคเคนนะ ทรงผมสีหน้าท่าทางคล้ายๆครับ ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นแรงบันดาลใจหรือเปล่านะ ก็เป็นอะไรที่เท่อยู่นะครับ เหมือน Naruto แหละนะ สีชุดยังมาจากดราก้อนบอลเลยนะ <laughs> เหมือนโงกุลแปะ เหมือนโกคูเลยยังเล่นโงกุล โอเค นี่ครับ ถึงเวลาตัดเส้นนะครับ ก็ ทรงผมของซาสึเกะมันจะแบ่ง part ยากนิดนึงนะครับเลยโอ้ยกูรำคาญหัวตัวเองที่อยู่ในคลิปมากเลยนะครับ <laughs> มันเหมือนหลุดเข้าไปอ่ะนะ เห็นไหมสังเกตว่ามันจะโอ้โห ผมนั่งพื้นไงแล้วแบบ มันเป็นอะไรที่ลำบากมากครับสำหรับการวาดรูปแบบนั่งพื้นนะครับ <laughs> วันหลังจะต้องอัดในที่ที่มันสบายตัวกว่านี้นะครับ <laughs> โอเค ตอนนี้เราตัดเส้นมาถึงตรงส่วนเสื้อนะครับนะ ซาสึเกะก็วาดง่ายนะครับ เพราะมันซ่อนมือไว้อีกข้างหนึ่งนะครับนะไม่จำเป็นต้องวาดมืออีกข้างหนึ่ง ผมเลือกท่านี้ครับ ท่านี้วาดง่ายสุด <laughs> นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะ Fatlipz Draw Time เรามีเปลี่ยนรูปแบบใหม่นิดนึงนะครับ เปลี่ยนโลโก้นะครับ เป็น แนว ให้มันดูโตขึ้นนะครับ ก็เป็นใช้ฟอนต์อังสนานิวเลยนะเว้ยทำโลโก้อ่ะใครว่าฟอนต์อังสนานิวไม่สวยนะกูเถียงขาดใจเลยนะครับ โอเค อ่ะ นี่ครับสำหรับการวาดซาสึเกะผมก็จะวาดเอฟเฟกต์ข้างหลังครับเป็น signature ครับเป็นคล้ายๆกับเป็นลายเซ็นของ Fatlipz ไปแล้วครับเอฟเฟกต์ด้านหลังนะ อันนี้เอาสีมาวางแล้ว ก็สีฟ้าเต็มไปหมดเลยนะครับ <laughs> ชุดซาสึเกะมันมีแต่สีขาวกับฟ้าขาวขาวกับน้ำเงินเนี่ยเลยไม่รู้จะเอาสีอะไรมาบ้างนะครับ <laughs> สำหรับใครที่ดูแล้วชอบนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ ก็เป็นการขอบคุณมากนะครับ ก็ถ้า ยิ่งกว่านั้นนะครับ รู้สึกชอบมากๆเลย ก็อย่าลืมซื้อเสื้อด้วยนะครับนะผมว่าออกเสื้อตัวใหม่มานะครับ ลาย 23 แต่ก็ตอนนี้ของหมดอยู่นะครับ เดี๋ยวกำลังจะเอามาเติมนะครับ แล้วก็สำหรับเสื้อที่กำลังใกล้เข้ามาก็เป็น Backing Bar กับ Chibi นะครับ ที่เคย ได้รับความนิยมมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวสามารถ pre-order ได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ แจ้งข่าวนิดหนึ่งนะครับระบายสีกันนะครับ มันระบายสีง่ายมากเลยครับซาสึเกะมัน แทบจะสีน้ำเงินสีเดียวครับ เราสามารถใช้สีน้ำเงินสีเดียวครับนะระบายได้เกือบทั้งตัวเลยนะครับ <laughs> ครับแบ่งเงาตรงผมครับ ให้มันมีเงานิดนึงนะครับ จริงๆในการ์ตูนในซาสึเกะผมนี่ดำมากดำอย่างกับหลุมดำเลยนะครับไม่มีเงาไม่มีอะไรเลย <laughs> นะครับ ครับแล้วตรงนี้ครับเล็งให้ดูให้ดีนะครับ ระบายผิดครับ เห็นไหมไประบายใส่ <laughs> ไอ้สายคาดหัว <laughs> โคตรเหี้ยเลย พลาดแล้วครับ ระบายสีผิดนะครับก็ต้องแก้ด้วยการเอาสีน้ำเงินไประบายทับ ซึ่งก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ <laughs> พลาดแล้วแฟตลิปพลาดแล้ว โอเคครับนี่ครับ ก็ตัดเส้นตรงเอฟเฟกต์นิดหนึ่งนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับการวาดซาสึเกะ นะครับ เฮ้ยมีมดวิ่งด้วยวะ กูเพิ่งเห็นโอเคนี่ครับซาสึเกะ สำหรับใครที่ ชอบใจนะครับก็นะกด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ครับก็จบไปแล้วนะครับก็สำหรับก็เสื้อนะครับ อันนี้เป็นลายใหม่นะครับลาย 23 นะครับ ก็เดี๋ยวมาที่จะมาปลายเดือนนะอันนี้ BKB นะครับแล้วก็ GB นะครับที่กำลังจะ เข้ามาเติมนะครับ ก็สามารถไป pre-order กันได้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ นี่ครับสำหรับเสื้อ Fatlipz นะครับ แล้วก็ wristband นะครับที่ผมใส่ในคลิปนะครับ ใส่แล้ววาดรูปเก่งนะครับ ก็อย่าลืมซื้อไปใส่กันได้นะครับ เราจะบวก skill การวาดรูปเพิ่มขึ้นครับประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปนะครับ แล้วแต่เรานะอยู่ที่ใจ <laughs> นี่เคสนะครับ ก็ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ